สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดที่ครูสั่งการบ้านไปข้อ 9 ถึงข้อ 16 เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ต่อจากเมื่อวานนี้ แต่วันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละ จำนวนคละก็มีจำนวนเต็มรวมอยู่กับเศษส่วนแท้ เราเคยเรียนกันไปตอนป.4 แล้วเนาะ เราจะมาเปรียบเทียบแบบเมื่อวานที่เอาไปคูณไขว้ เทคนิคที่ครูส่งคลิปไปไม่ได้ค่ะ วิธีการค่ะ เราจะต้องทำเศษเกินตัวนี้ค่ะ ให้เป็นจำนวนคละก่อน การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละจำได้ไหมคะทำยังไง เอาตัวล่างไปหารตัวบน เอา 24 ไปหาร 69 ได้กี่ครั้ง 24 1 24 24 2 48 24 3 เกินได้ 72 นะคะ ดังนั้นได้แค่ 2 ครั้งเต็มๆ เหลือเศษเท่าไหร่ 24 2 48 48 ต้องการ 69 เอาไปลบกัน ดังนั้นเหลือเศษ 21 เอาเศษไปเขียนไว้ข้างบนค่ะ เศษ 21 ตัวส่วนคงเดิม มันก็จะกลายร่างจากเศษเกินเป็นจำนวนคละตรงนี้ละ หลังจากนั้นทำยังไงต่อ วิธีการก็คือเรามาเปรียบเทียบ มี 2 ชิ้นเต็มๆ อันนี้ก็มี 2 ชิ้นเต็มๆ อ้าว เปรียบเทียบยังไงล่ะ เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ ใช้วิธีการคูณไขว้ยิงธนู เอา 24 ไปยิง 7 แล้วก็เอา 8 ไปคูณ 21 เขียนคำตอบไว้ข้างบน แบบเมื่อวานที่ในคลิปสอน ได้เท่าไหร่ก็เติมเครื่องหมายตรงนี้ เติมเองนะคะ เอา 24 ไปคูณ 7 ก่อน ได้เท่าไหร่เขียนไว้ข้างบน 8 ไปคูณ 21 ได้เท่าไหร่เขียนไว้ข้างบน แล้วเราก็จะรู้ว่าข้างบน 2 ตัวนี้อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าก็เติมเครื่องหมายลงไป มาดูข้อที่ 10 ค่ะ จำนวนเต็ม 1 เศษ 15 ส่วน 57 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ 24 ส่วน 29 เราทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละอีก เอาตัวล่างไปหารตัวบนได้แค่ 1 ครั้งค่ะ 19 1 19 19 2 36 เกิน เหลือเศษเท่าไหร่ก็เอา 24 ลบ 19 ได้ 5 เหลือเศษ 5 ตัวส่วนคงเดิม เปรียบเทียบได้ยัง อันนี้ก็เต็มเต็ม 1 อันนี้ก็เต็มเต็ม 1 เปรียบเทียบไม่ได้ ใช้วิธีการคูณไขว้ค่ะ 57 เอาไปคูณอะไรคะ เอาวิ่งไปคูณ 5 ค่ะ ข้อนี้เลขเยอะอ่ะครูช่วย ได้ 85 เกิดจากการเอา 57 ไปคูณ 5 นะ ต่อไป 19 ไปคูณอะไรคะ 19 ไปคูณ 15 ค่ะ ได้ ติ๊กตอก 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 ครูคิดให้ก็ได้ 285 ค่ะ ดังนั้น 285 กับ 285 มีค่าเป็นไงคะ เท่ากัน เติมเครื่องหมายเท่ากับ ข้อที่ 2 ตอบเท่ากันค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 11 ข้อที่ 11 เหมือนเดิม อันนี้จำนวนเต็ม โห เต็ม 5 เลย อันนี้เป็นเศษเกิน ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ดูด้วยตาก็รู้แล้ว เอา 41 ไปหาร 59 41 1 41 41 2 82 ซึ่งเกินได้แค่กี่ครั้ง 1 ครั้ง เหลือเศษเท่าไหร่ก็เอา 59 ลบ 41 ได้ 18 ตัวส่วนคงเดิม เรียบร้อยแล้วค่ะ เปรียบเทียบได้เลยค่ะ ข้อนี้ไม่ต้องคูณไขว้อะไรทั้งนั้น มี 1 ชิ้นเต็มๆ กับ 5 ชิ้นเต็มๆ นักเรียนว่าอะไรเยอะกว่าคะ 1 ชิ้นเต็มๆ กับ 5 ชิ้นเต็มๆ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะว่าอะไรต้องเยอะกว่า เติมลงไปในนี้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 12 ข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ยากเลย จำนวนเต็ม 3 ค่ะนักเรียน 3 ชิ้นเต็มๆ เศษ 5 ส่วน 23 กับ 2 ชิ้นเต็มๆ เศษ 31 ส่วน 42 โอ้โห อันนี้ 3 เต็มๆ อันนี้ 2 เต็มๆ รู้อยู่แล้วอะไรต้องเยอะกว่ากัน เติมเลยค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อที่ 10 โทษทีค่ะ ข้อที่ 13 จำนวนเต็ม 4 อันนี้ก็จำนวนเต็ม 4 เปรียบเทียบได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ก็ยิงธนูคูณไขว้ค่ะ เอา 8 ขึ้นไปคูณ 1 8 คูณ 1 ได้ 8 9 ไปคูณ 3 9 คูณ 3 9 3 เท่าไหร่ 27 8 กับ 27 เปรียบเทียบกันได้เท่าไหร่คะ เติมลงไปในช่องว่าง ใครที่ดูคลิปเมื่อวานแล้วจะเข้าใจคลิปวิดีโอของวันนี้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกของเมื่อวาน ให้นักเรียนกลับไปดูคลิปที่ครูส่งให้ก่อน แล้วค่อยมาทำแบบฝึกอันนี้นะคะ ข้อที่เหลืออีก 3 ข้อนักเรียนลองคิดเองแล้วเติมคำตอบลงไป แล้วอย่าลืมส่งงานให้ครูทางไลน์นะคะ ทำการบ้านทุกวัน ทำทุกวัน ส่งทุกวัน งานค้างเราจะไม่มีนะคะ สู้ๆ ค่ะเด็กๆ